วันนี้จะพาไปชมสะพานแสนสำราญนะครับ ย่านอ่อนนุช เป็นจุดที่ช่วงนี้มีคนไปถ่ายรูปกันมากเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสาม habito นะครับ เป็นห้างหรือที่เรียกว่า Retail Mall นะครับ ของแสนสิริ ซึ่งเขาจะมีบรรยากาศ ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับ เป็นโครงการ ที เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ย่านอ่อนนุชนะครับ ก็มี ทั้งคอนโด แล้วก็มี โครงการต่างๆมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ เมื่อกี้จะเห็นถนนด้านล่างนะครับ มันจะเป็นสะพานข้ามคลองพระโขนงเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ จะเป็นจุดที่มีคนมาถ่ายรูปมากมายเลยทีเดียว ซึ่งถนนตรงนี้ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ เป็นที่ของเอกชนนะครับ ก็ของโครงการต่างๆของแสนสิริเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นบุคคลภายนอกจะใช้เส้นทางเนี่ย จะต้องเสียค่าผ่านทางนะครับ ยี่สิบ บาท หรือจะนำรถไปจอดที่ habito นะครับ แล้วก็ ไปซื้อของนะครับ แล้วก็เอาบิลไปยื่นเวลาออกก็ไม่ต้อง เสียค่าผ่านทางนะครับ นี่ผมก็มาถ่ายตอนประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ หลีกเลี่ยงกลัวเดี๋ยวเย็นกว่านี้เดี๋ยวคนจะเยอะนะครับ เขาบอกว่าจะได้ feel แบบญี่ปุ่นนะครับ จะเหมือนที่เราเคยไปถ่ายที่สะพานเขียวที่สวนลุมไหมนะครับ ถ้าจะ feel แบบต่างประเทศนะครับ เราก็ลองสังเกตมันจะต้องมีอะไรแบบหลอกตาที่มันจะไม่ค่อยเหมือนกับ ถนนที่เราเห็นจนคุ้นตาของกรุงเทพนะครับ อย่างเช่นทางเท้านะครับ อันนี้ก็จะมีเสาไฟนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็พวก traffic sign เส้นจราจร มันจะมีสองเส้นนะครับ ด้านข้างนะครับ สีขาว จริงๆแล้วมันคือเลนจักรยาน พอเป็นสะพานมันจะโดนบีบเหลือ แคบนะครับ ก็จะเป็น prop ถ่ายรูปซึ่ง <laughs> ไม่ต้องเตรียมไปนะครับ ก็ไปหามุมเอาส่วนเสื้อผ้านะครับ หรือว่า จะทำยังไงให้มันออกเหมือนต่างประเทศนะครับ กลับมาอาจจะต้องมีการแต่งรูปนะครับ ให้มันสว่างนะ แบบ ท้องฟ้าสีฟ้าๆแบบญี่ปุ่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสะพานนี้มันจะคดไปคดมานะครับ มันเลย เป็นถนนที่ กรุงเทพไม่ค่อยเห็นนะครับ มันลักษณะอาจจะคล้ายๆกับ เนินเขานะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีคอนโดสูงทีเดียวนะครับ ก็จะเป็น background นะครับ เวลาเราถ่ายรูปส่วนนี้คือคลองพระโขนงนะครับ ก็ มองกลับไปก็อาจจะย้อนแสงหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาถ่ายรูปแล้วนะครับ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมถ้าดูข่าวก็อาจจะทราบนะครับว่ามีดราม่าพอสมควรนะครับ ก็คือช่วงนี้มันมีคนแชร์แล้วก็แห่กันมาถ่ายรูปเยอะนะครับทางเท้าฝั่งนี้ที่เราเดินนะครับจะกว้างนะครับ คนมาถ่ายรูปก็เต็มเลย ปรากฏว่าทางเท้าเนี่ยเขาใช้เป็นที่วิ่งออกกำลังกายของ คนที่อยู่คอนโดของย่านนี้นะครับ กลายเป็นว่าบางคนเนี่ยต้องไปวิ่งบนถนนด้านนอกนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเห็นไหมครับขวามือเนี่ยก็มีคนมาถ่ายรูปแล้วก็ลงไปที่ถนนอย่างเงี้ยมันดูค่อนข้างจะอันตรายนะครับ จริงๆตรงราวสะพานนะครับ หรือว่าตรงเสาไฟเนี่ยผมก็คิดว่าแบบมายืนถ่าย เก๊กท่านะครับ เท่ๆได้นะครับ แนวแฟชั่น ในโซเชียลนะครับเขาก็มีแชร์ภาพถ่ายจากมุมสูง น่าจะเป็นคนที่อยู่คอนโดแถวเนี้ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็ น่าหวาดเสียวนะครับ บางทีลงไปอยู่กลางถนนนะครับ แล้วก็จะมีป้าย ให้ใส่แมสตลอดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็บางทีเขาก็แชร์กันบอกว่าคนที่มาถ่ายรูปเนี่ยไม่กลัวโควิดกันหรือไงนะครับ คือไม่เว้นระยะห่างแล้วก็ไม่สวมแมสกันเลยนะครับ แต่ผมว่าเวลาถ่ายรูปมันก็ต้องมีบ้างนะครับ ก็คงสักระยะหนึ่งนะ ช่วงนี้ก็คนมาถ่ายรูปเยอะนะครับ สักพักก็คงซาไปนะครับ รั้วข้างๆมันก็ เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ มันค่อนข้างจะแปลก จุดสวยสุดน่าจะอยู่ตรงเมื่อกี้นะครับ ก่อนขึ้นสะพานแล้วมันจะโค้งๆ แล้วก็เห็นคอนโดเป็นฉากหลังนะครับ ผมว่าตรงนั้นน่าจะสวยสุด นี่เดินมา จะถึงทางลงตรงถนนอ่อนนุชนะครับ ก็จะเหลือทางแคบนิดเดียวนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนอ่อนนุชนะครับ อันนี้เป็น ซอย หนึ่งทับหนึ่ง และขวามือจะเห็นรถกอล์ฟนะครับ สำหรับ รับคนเข้าไปที่ habito นะครับ ถ้าใครมาทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ก็ลงที่อ่อนนุช แล้วก็ เดินย้อนมาเข้าซอยอ่อนนุช แล้วก็เข้ามาจะเดินถ่ายรูปไปนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ หรือว่าจะนั่งรถกอล์ฟเข้าไปที่ habito ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขากลับเนี่ยผมจะเดินฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ทางเท้าจะแคบมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ผมคิดว่ามันถ่ายรูปไม่ค่อยเห็นนะครับ มัน จะไม่ค่อยได้ฟิลแบบฝั่งนู้นนะครับ ทางแคบมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคนสวนมาจะทำยังไงเนี่ยนะครับ รั้วคิดว่าเขาพยายามทำให้มันเป็นเหมือนไม้นะครับ มันเป็นเหล็กนะ แต่มัน ดูแปลกๆดิ มันมีสองชั้นนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นคลองพระโขนงนะครับ ก็จะเป็นคุ้งน้ำนะครับ คือทั้งคลองก็โค้งแล้วก็ถนนก็โค้งนะครับ ถนนเส้นนี้มันจะไปออกอ่า ถนน เลียบทางด่วน คือเข้าออกได้ทั้งสองทางนะครับ เขาเลยก็ต้องเก็บตังค์นะครับ เพราะเป็นที่ส่วนบุคคล อันนี้จะเห็นตัวโครงสร้างของสะพาน ผมถ่ายรูปและเช็คอินไปในโซเชียลก็เห็นมีบ่นเรื่องการเก็บเงินนะครับ ผมว่ามันก็ รับได้นะ มันเป็นที่ของเอกชนนะครับ เห็นบางคนก็มีจัดเต็มนะฮะ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ แล้วก็เอาอะไรฟองอะไรมาเป่านะครับ ก็น่ารักดี บางคนก็ใส่เหมือน ชุดนักเรียนนะครับ แต่พอไปดูใกล้ๆนะไม่ใช่นักเรียนแล้วนะ <laughs> ขออภัยช่องเราไม่มีนางแบบนายแบบมาถ่ายนะครับ แต่ก่อนนั้นเคยมีน้องเกดนะครับ ที่เป็นตากล้อง <laughs> เขากลับบ้านไปแล้วนะครับ สถานการณ์โควิด ผมก็เลยไม่รู้จะนัดใครนะครับ จะให้ดูแผนที่นะครับว่า ตรงนี้มันเป็นถนนที่โค้งไปโค้งมานะครับ แล้วก็คลองก็คือสีฟ้านะครับ สีเหลืองข้างล่างก็คือถนนสุขุมวิท แล้วก็เข้ามาทาง ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าอ่อนนุชนะครับ ถ้าเดินมาจาก บี ที เอส นะครับ รูปนี้ก็ต้องย้อนมาเข้าซอยอ่อนนุช แล้วก็เดินเข้ามาก็ประมาณกี่ร้อยเมตรเนี่ย เจ็ดร้อย เมตรนะครับ เอ๊ะ แต่ก่อนนะเขาจะมีรถ เหมือนรถตู้ไปรับที่ตรง บี ที เอส ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีแต่รถกอล์ฟที่หน้าปากซอย หนึ่งทับหนึ่ง เนี่ยนะครับ ส่วนรูปนี้จากตรง habito นะครับ มันจะมีถนนที่ไปออกอ่าเส้นสีเหลืองก็คือเลียบทางด่วนนะครับ แล้วมันสามารถเดินออกไปที่ซอยสองของอ่าถนนปรีดีพนมยงค์หรือว่าสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แถวพระโขนงนะครับ ผมเดินหลายครั้งแล้วเส้นเนี้ย ก่อนโควิดผมทำทัวร์พาลูกค้ามาพักแถว ย่านพระโขนงนะครับ แล้วก็เขาก็หาร้านนวดแผนโบราณในซอย สองเนี่ยมีเยอะทีเดียว แล้วก็เป็นซอยที่มีขายของเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เคยมานะครับ ข้างในก็จะมีเป็น สวนกลางเมือง Backyard at ที เจ็ดเจ็ด นะครับ เป็น Urban Garden นะครับ น่าจะยังมีอยู่ ส่วนสะพานแสนสำราญนะครับ น่าจะช่วงก่อนโควิดก็เคยมานะครับ กลางคืนคึกคักมากนะครับ มี ปิดถนนขายของนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ habito นะครับ เป็น Retail Mall Community Mall สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี เรื่องของการรีไซเคิล การ แยกขยะนะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์คล้ายๆตัว A นะครับ ถ้าเป็นภาษาจีนก็เหรินใช่ไหม แปลว่าคน ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็อะไร ฮิโตะ แปลว่าคนเหมือนกันนะใช่ไหมครับ ผมก็เริ่มหิวนะครับ ก็จะมาหา อะไรทานนะครับ ร้านรวงก็เริ่มกลับมาเปิด แล้วก็สามารถนั่งได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่ม ease the lockdown นะครับ ขาหมูสัวเถานะครับ ช้อนจะเล็กมากเลยทีเดียวนะครับ ย่านสุขุมวิทนี่ก็ตลกนะครับ ตรงทองหล่อตรงเอกมัยไล่มาเนี่ยมันจะเป็นย่านทันสมัย แต่พอถึงพระโขนงเนี่ยมันจะเป็น เก่าหน่อยนะครับ พอมาถึงอ่อนนุชเนี่ยก็เป็นทันสมัยอีก น่าจะเป็นย่านพระโขนงเนี่ยมันเป็น ชุมชนเก่าหนาแน่นซึ่งอยู่มานานแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันก็คอนโดก็สร้างขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ